สวัสดีครับทุกๆคนที่เข้ามารับชมช่องสูตรหวยไทยลาวฮานอยนะครับ เดี๋ยวคลิปวิดีโอนี้ผมจะลงเลขเด่น10หน่วยบนนะครับแบบ5ตัวนะครับ เดี๋ยวจะชนเด่นให้3สูตรนะครับซึ่งเป็นสูตรที่เดินระยะยาวมาเกือบ100งวดนะครับ ทั้ง3สูตรยังไม่มีสูตรไหน หลุดนะครับเดินต่อเนื่องกันมานะครับเกือบ100งวดแล้วนะเราจะไปได้ชนจะได้ไปจับชุด ชนกับสูตรเด่นอื่นๆนะครับสูตรเด่น10หน่วยบนที่เดินต่อเนื่องมา ลงช่องมา10งวดแบบ4ตัวก็ลงไปแล้วนะครับคลิปวิดีโอที่แล้วนะครับ ก็ลองเอาไปเปิดดูย้อนหลังกันดูจะได้มาชนกับสูตรเด่น10หน่วยบนแบบ5ตัวนะครับ จะได้เหลือตัวเลขที่น้อยลงนะ ก่อนอื่นก็ฟังคำเตือนกันก่อนเป็นคำเตือนเป็นข้อมูลแนวทางในการพิจารณาเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมไม่สนับสนุนให้เล่นการพนัน เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับ งวดที่แล้วนะครับ งวดที่แล้วหลัก10หน่วยบนนะครับ10หน่วยบนนะครับชนกันทั้ง2สูตรนะครับก็คือเลข9นะครับ ออก392นะ ชนกัน3กับ9 2ตัวเลยครับส่วนเลข3ก็ไปอยู่หลักร้อยด้วยนะครับ เลข3ก็อยู่หลักร้อยนะชนกัน3กับ9ตัวเลขไม่ชนกันนะครับ ก็คือ <coughs> ไม่อันนี้คือตัวที่มาจับชุดโต๊ด2ตัวบนตัวเลขไม่ชนกันนะครับ ส่วนจับชุดโต๊ดก็ ที่เดินมาชุดโต๊ดก็มี39นะครับแต่ไม่ใช่2ตัวบนนะครับ เดี๋ยวเรามาตามต่อนะครับ ตั้ง2สูตรนะครับสูตรที่1นะครับ สูตรที่2ดูสูตรที่1ก่อนนะครับ เดี๋ยวชนให้3สูตรนะครับวันนี้ สูตรที่1วันที่ผ่านมานะ ก็คือ3 4 5 6 9นะ ก็ได้เลข9นะครับ ยกตัวอย่างวิธีการทำให้ สักงวด2งวดนะครับให้เดินมา20กว่างวดตัวอย่างนะ วิธีการทำนะครับใช้หลักพันหนึ่งครั้งหลักหน่วยหนึ่งครั้งหลักหน่วยท้าย2ตัว2ครั้งหลักร้อยหน้าที่1 1ครั้ง หลักร้อยหน้าที่2 1ครั้งหลักสิบหน้าที่2 3ครั้งหลักหน่วยหน้าที่2 3ครั้งหลักสิบท้ายที่1 1ครั้งหลักหน่วยท้ายที่1 2ครั้งหลักสิบท้ายที่2 1ครั้งหลักหน่วยท้ายที่2 1ครั้งบวก5ค่าคงที่นะ7บวก6ได้3 3บวก2ได้5 5กับ3ได้8 8กับ0ได้8 8กับ3ได้1 1กับ3ได้4 4กับ2ได้6 6กับ2ได้8 8กับ1ได้9 9กับ8ได้7 7บวก5ได้2นะครับ2บวก1ได้3 3บวก1ได้4 4บวก1ได้5 5บวก3นะครับตัวหลังได้8ออก0 4 1ได้4เป็นเลขหลัก10ถัดมาออก8 6 7ได้6กับ7ถัดมาออก6 0 6ได้0กับ6ถัดมาออก6 6 6 2ได้6กับ2นะครับงวดที่ผ่านมาก็ได้3 4 5 6 9นะครับก็คือได้เลข9ส่วนเลข3ก็ได้หลักร้อยนะฮะ ถัดมานะครับสูตรที่2สูตรที่2นี่ลงช่องมาตั้งแต่687นะครับลงช่องมาตั้งแต่687ออก คือตั้งแต่นี่นะ เนี่ยสูตรที่2นะครับ ก็ได้เลข7ออก227ออก227ถัดมาก็มาลงต่ออีก ก็มาออก388ซึ่งวันนี้ผมได้หยุดลงไปนะครับเนื่องจากมันไปออก3หลักร้อย ทีนี้ <coughs> จากนั้นมาเขาก็ออกเป็นปกติมานะครับ ก็คือได้เลข3ตัวนี้ก็309นะครับ แต่ละ10หน่วยกลับมาเดินปกตินะครับ09จากนั้นก็มาออก352ก็ได้เลข5กับ2นะครับ จากนั้นมาก็มาออก392นะครับก็วันที่ผ่านมาก็ได้9กับ3ได้ก็10หน่วยบนก็กลับมาเดินปกตินะครับส่วนหลักร้อยก็เดินติดต่อเนื่องกันมา4งวดแล้วนะฮะ4งวดละมันเป็นงวดที่92แล้วเนี่ย วิธีการทำนะครับสูตรที่2ก็คือใช้หลักแสน1ครั้งหลักหมื่น2ครั้งหลักพัน5ครั้งหลักสิบ1ครั้งหลักหน่วย1ครั้งหลักหน่วยท้าย2ตัว1ครั้งหลักสิบหน้าที่2 2ครั้งหลักหน่วยท้ายที่2หลักสิบท้ายที่2 1ครั้งหลักหน่วยท้ายที่2 1ครั้งแล้วก็บวก8ค่าคงที่5กับ6ได้1 1กับ0ได้1 1กับ9ได้0 3กับ2ได้5 5กับ2ได้7 7กับ3ได้0 4กับ8ได้2นะครับ เป็นงวดที่67นะครับได้2 3 4 6 0นะครับ ผลออก5 0 4ก็คือได้4กับ0เป็นเลข10หน่วยบนนะครับ ถัดมาออก503ได้0เป็นเลขหลัก10นะครับงวดที่ผ่านมาได้9 0 1 3 7ก็คือได้9เป็นเลขหลัก10นะครับ เดี๋ยวเรามาดู2สูตรก่อนนะครับเดี๋ยวเราจะเทียบชน3สูตรนะครับ เดี๋ยวเรามาบวกกันเลยเนาะ งวดสูตรที่1นะครับ เป็นงวดที่95นะ7กับ2ได้9 9กับ2ได้1 1กับ2ได้3 3กับ0ได้3 3กับ3ได้6 6บวก1ได้7 7บวก9ได้6 6บวก8ได้4 4บวก3ได้7 7บวก6ได้3 3บวก5ได้8นะครับ8บวก1ได้9 9บวก1ได้0 0บวก1ได้1 1บวก3ได้4นะ89014นะครับสูตรที่1ถัดมาสูตรที่2นะ5บวก0ได้5 5บวก5 5บวก5ได้0 9กับ2ได้1 1กับ6ได้7 7กับ2ได้9 9กับ3ได้2 2กับ6ได้8 8บวก8ได้6นะครับ อีกครั้งนะสูตรนี้นะ5กับ0ได้5 5กับ5ได้0 9กับ2ได้1 1กับ6ได้7 7บวก2ได้9 9กับ3ได้2 2กับ6ได้8 8บวก8ได้6นะครับ6บวก1ได้7 7บวก1ได้8 8บวก2ได้0 0บวก4ได้4นะครับ ได้6 7 8 0 4สูตรที่2นะครับ9 2 1 3 6 7 6 4 7 3 8โอเคถูกต้องนะ ทั้งสองสูตรนะครับเด่น10หน่วยบนวันนี้ชนกัน ที่เลข804นะครับ เอาเทียบชนกับเลขเด่น10หน่วยบน แบบ4ตัวนะครับลองดูนะครับลองไปดูนะครับ ผมลงไปให้แล้วนะครับ ทีนี้ตัวเลขที่ไม่ชนกันนะครับสูตรที่1ก็คือ9กับ1นะครับ สูตรที่2ก็คือ6กับ7หากเลขไม่ชนกันก็คือ804ไม่เดินนะครับ ก็คือเรามาจับคู่ ตัวไม่ชนกันก็คือเป็นชุดโต๊ดก็คือ96 97กับ1617นะ นะแต่ถ้าชนตัวชน804ไม่เดินนะครับ เราก็มีชุดกันชุดนี้ไปครับ96 97กับ1617ก็สามารถไปเทียบเชิงกับเลขเด่น4ตัวได้นะครับตัวนี้ ส่วนอีกตัวหนึ่งนะครับอีกสูตรหนึ่งที่จริงในสูตรนี้ก็ มันก็ ผมก็ลงอยู่หลายงวดเลยนะ ไม่ได้ลงช่องแต่เพียงแต่ว่าก็คือเลขเดินสูตรมันยังเดินต่อสูตรเก่าผมก็ใช้สูตรเก่าเดี๋ยวผมจะเทียบให้นะครับ สูตรนี้ก็เดินมา90กว่างวดแล้วเหมือนกันนะ10หน่วยบนนะครับ นะ เดี๋ยวผมก็ลงให้ทีหลังถ้าเกิดมีสูตรหนึ่งสูตรใดหลุดไปนะครับ ผมจะ สูตรเสริมมาให้นะครับ ก็คือ90137นะครับ ผมให้เทียบไว้ชุดหนึ่งนะงวดที่92นะ ไว้เป็นข้อมูลแนวทางนะครับ สูตรหนึ่งนะครับ มีงวดที่92 90137นะครับ เป็นสูตรที่3ก็แล้วกันนะครับ เราสามารถจับคู่ได้นะครับก็คือเอา84มันจับคู่กับ89 80 81 83 87 49 41 40 43 47ได้นะครับ เอาไปเทียบดูนะครับ โอเคนะครับคลิปเร็วนี้เดี๋ยวจบเพียงแค่นี้นะครับสวัสดีครับ